มาหาก็จะทำกับข้าวให้เขากิน ทำอาหารลูกชายตอนเช้า จะทำใส่รากผักชีด้วยไม่ให้มันเหม็นคาวค่ะ ทำให้ลูกชายกิน นานๆจะมาเยี่ยม เตรียมนึ่งแล้วกับปลาสี่ตัว นี่จะทำลาบครึ่งหนึ่งนะเนื้อครึ่งกิโลแบ่งจะทำไอ้เนื้อราดพริกเหมือนกันค่ะ ทำสองอย่าง วันนี้ลาบกับนึ่งปลา ลูกชายคั่วเนื้อเอาไว้ลาบค่ะนี่ สุกแล้วนึ่งปลา คุณน้องให้พริกป่นมาป้าเลยทำเป็นไอ้ข้อๆไว้ค่ะเพื่อนๆเวลาจะกินค่อยออกมากินจะใส่ช่องฟรีซไว้นะ ป้าจะผัดพริกใส่น้ำมันหอย ให้ลูกชายกิน โอ๊ยฝุ่นแล้วเพื่อนๆลูกชายแพ้พริกนะ ถ้าเขากินพริกแล้วเหงื่อเขาจะออกเช็ด เดี๋ยวจะใส่รสดีกับชูรสนิดนึง น้ำมันหอย นี่ค่ะกินไม่เยอะเพื่อนๆนี่ลูกชายลาบเนื้อ กับแกมบีนแดง นี่นึ่งปลา
อืม
<laughs> โอเคลูก
อืม
กับข้าวเสร็จแล้วเพื่อนๆเอากินลูก
อ๋อครับ
ลูกชายบอกอร่อย <laughs> ลูกชายทำเองนี่แม่ทำนึ่งปลาเดี๋ยวกินไม่หมดแม่จะห่อให้ด้วยลูกปลาเดี๋ยวจะได้ไปกินวันต่อไป